สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกันกับช่องฟังธรรมะสอนใจก่อนนอนกับดีเจต่อตระกูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของสาเหตุที่ทำให้คนเราไปเกิดเป็นเปรตกรรมต่างๆที่สามารถที่จะทำให้คนเราไปเกิดเป็นเปรตได้นั้นมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตระหนี่ถี่เหนียวเห็นแก่ตัวโลภในทรัพย์สินเงินทอง สอง ไม่ยินดีในการบริจาคให้ทานเพราะคิดว่าไม่มีผลกำไร สาม ทุจริตหลอกลวงฉ้อราษฎร์บังหลวง สี่ หาประโยชน์ในทางมิชอบใช้อำนาจบังคับกดขี่ข่มเหง ห้า ติดสินบนใช้ตำแหน่งบังหน้าหากิน หก รีดไถเก็บสวยรีดนาทาเร้นข่มขู่ เจ็ด ฉกชิงวิ่งราวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยมิจฉาอาชีพ แปด ปล่อยเงินกู้เรียกเก็บดอกเบี้ยอย่างขูดเลือดขูดเนื้อ เก้า ทุบตีพ่อแม่ใช้วาจาหยาบคายเป็นคนเนรคุณ และ สิบ ทำลายเครื่องให้ทานที่มีผู้นำไปถวายพระสงฆ์องค์เจ้า กรรมทั้งสิบข้อนี้ก็จะทำให้ผู้คนที่ทำกรรมดังที่กล่าวมาข้างต้นได้ไปเกิดในภูมิภพที่ไม่ดีหรือไปเกิดเป็นเปรต ซึ่งเปรตนั้นก็จะมีตัวสูงมือเท่าใบตาล แขนขายาว ปากเท่ารูเข็ม ไม่สามารถหยิบจับอาหารรับประทานได้ และก็ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ตามต้องการ อดอยากและหิวโหยซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นข้อคิดเตือนใจอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราทุกคนช่วยกันพูดดีคิดดีแล้วก็ทำแต่ความดีกันเยอะๆนะครับจะได้ไม่ต้องไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีหรือไปเกิดเป็นเปรตกันนั่นเองถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและคอยติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องของเรากันต่อครับวันนี้ทีมงานลาไปก่อนขอได้รับความขอบคุณจากดีเจต่อตระกูลสิทธิพรหม